สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาอีกครั้งกับรายการพบเภสัชกรนะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนครับ วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการ นาคำและช่องดำเนินรายการในวันนี้นะครับ เราจะพบกันวันศุกร์ทุกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณ สำหรับช่องทางการติดต่อกับทางรายการมีหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หรือทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู อาร์ เอ ดี ไอ โอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู อาร์ เอ ดี ไอ โอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทาง Facebook โดยพิมพ์คำว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คุณผู้ฟังสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการ นาคำจะนำเสนอในหัวข้อที่เรื่องว่า ผู้สูงอายุกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและท้าทายมากนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยสภาวะการผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยมีภาวะที่เริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ โดยคำจำกัดความของ องค์การสหประชาชาติระบุว่าผู้สูงอายุหมายถึงผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ในประเทศไทย พระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระบุว่าผู้สูงอายุหมายถึงบุคคลซึ่งมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทยครับ ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ลักษณะพิเศษของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากวัยหนุ่มสาวหรือวัยเด็กนะครับ แตกต่างกันในเขตชนสังคมเมืองและสังคมชนบทนะครับ เช่นหน้าตาเนี่ยนะครับ ผู้สูงอายุก็จะมีผิวหนังที่เหี่ยวย่นนะครับ ผมงอก มีพฤติกรรมจุกจิก ขี้บ่น ย้ำคิดย้ำทำ อารมณ์ไม่คงที่ สุขภาพและความจำไม่ดี ต้องพึ่งพาผู้อื่น มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับ เช่น เปลี่ยนจากสถานะทางสังคมจาก พ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายหรือทวดนะครับ แต่ทั้งนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยยังโชคดีนะครับ ที่ได้รับเบี้ย ยังชีพของผู้สูงอายุด้วย ตามวัยที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางราชการจะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้สูงอายุก่อนนะครับ ว่าไม่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับการชดเชย หรือว่าการดูแลจากรัฐบาลทางด้านอื่นทางด้านใดทางด้านหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับลักษณะพิเศษของผู้สูงอายุด้านอื่นๆอีกเนี่ยผู้สูงอายุก็จะเป็นวัยที่ต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับ เพราะเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลง การเสื่อมถอยของร่างกายต่างๆมากมาย โดยรวมถึงการเสื่อมถอยทางด้านจิตใจด้วยนะครับ มีโรคเรื้อรังที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ เช่นความดันสูง เบาหวาน โรคระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคกระดูกพรุน โรคเกาต์ โรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับประสาท โรคจอประสาทตาเป็นต้นครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม เศรษฐกิจ ซึ่งผู้สูงอายุบางรายอาจจะไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ การเตรียมความพร้อมเป็นสูงอายุผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ และเตรียมความพร้อมทางด้านสังคมครับ เตรียมความพร้อมด้านร่างกายนะครับ ผู้สูงอายุต้องยอมรับสภาพเสื่อมถอยของร่างกาย ต้องต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับภาวะที่เป็นอยู่ครับ บางท่านอาจจะต้องลดหน้าที่ภาระหน้าที่ให้น้อยลง อย่าหักโหม ควรทำงานที่เพลิดเพลิน และกระจายงานที่รับผิดไปสู่ชอบไปสู่ลูกลูกหลานครับ หากไม่สบายควรรีบไปหาหมอ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน หลีกเลี่ยงสิ่งที่รบกวนที่ทำให้เกิดความเครียดทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับ สนใจในสิ่งที่จำเป็นพื้นฐานของตนเอง เช่น อาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย สุขอนามัย การออกกำลังกาย การพักผ่อนครับ ส่วนการเตรียมพร้อมด้านจิตใจนะครับ ผู้สูงอายุต้องเข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ฝึกตนให้อยู่ในหลักธรรม ทำตนให้เป็นที่เคารพของคนทั่วไป ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม ใช้จ่ายให้พอดีกับรายรับ และหากิจกรรมที่ชอบทำมาทำนะครับ ส่วนด้านการเตรียมพร้อมทางสังคมนะครับ ก็คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ติดบ้านมากขึ้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งนอนเป็นประจำทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้สึกห่อเหี่ยวลงทุกวัน ผู้สูงอายุเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมปัจจุบันให้ได้นะครับ ไม่ยึดตัวถือตน มีความคิดเห็นของตนรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ สนใจสิ่งใหม่ๆ คบเพื่อนต่างวัย พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ออกสังคมบ้างเป็นครั้งคราว หรือร่วมชมรมกับผู้สูงอายุที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ รวมถึงการเตรียมพร้อมทางด้านกฎหมาย โดยเตรียมทำพินัยกรรมทิ้งไว้ ในขณะที่ยังมีสันสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ เพื่อให้ลูกหลานได้ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของตนเองอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจและสังคมนะครับ ต่อไปเป็นการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวมนะครับ การดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวมเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของปัจจัยสี่ ได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และการดูแลสุขภาพรักษาพยาบาลครับ รวมถึงการดูแลให้ควบคุมทางด้านร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ โดยยึดหลัก ห้า อ ด้วยกันครับ ในการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม ก็คือ อาหาร ออกกำลังกาย อนามัย อารมณ์ อดิเรก ย้ำนะครับ อาหาร ออกกำลังกาย อนามัย อารมณ์ อดิเรก นะครับ แต่ละคำหมายความว่าอย่างไรนะครับ เราไปดูอาหารกันก่อนนะครับ อาหารในผู้สูงอายุเนี่ย เราควรจะดูแลเรื่องโภชนาการในผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่แข็งแรง และลดความรุนแรงของโรคต่างๆครับ ผู้สูงอายุควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ลดอาหารคาร์โบไฮเดรต เช่นพวกข้าว แป้ง น้ำตาล ไขมัน น้ำมันจากสัตว์ พืช ไข่แดง เนย เน้นทานโปรตีนโดยเฉพาะเนื้อปลา และไข่แดงปริมาณไม่เกินสามฟองต่อสัปดาห์ครับ กินผัก ถั่ว และธัญพืชต่างๆให้มาก เลือกกินผลไม้รสไม่หวาน ดื่มน้ำให้เพียงพอ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะอาจทำให้เกิดโรคตามมาได้ครับ อที่สองก็คือออกกำลังกายครับ ผู้สูงอายุควรออกกำลังกาย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อกระตุ้นจังหวะการเต้นของหัวใจ การบริหารร่างกายให้ครบทุกส่วนของร่างกาย และการช่วยฝึกกล้ามเนื้อ โดยลดความยืดหยุ่นของร่าง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและการทรงตัวได้ดีขึ้นครับ เป็นการป้องกันการพลัดตกหกล้มที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุได้แก่ การยืดเหยียด ลำไทเก๊ก ลำไม้พลอง โยคะ เดินเร็ว ว่ายน้ำ เป็นต้นครับ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่เกินกำลัง การเกร็ง เบ่ง ยกน้ำหนัก การใช้ความเร็วสูง ไม่อยู่ในสถานการณ์ที่อบอ้าว อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรือกลางแดดจ้านะครับ เวลาออกกำลังกาย อที่สามคือออนามัยครับ ผู้สูงอายุควรละ ลด เลิก สิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น เหล้า บุหรี่ รวมถึงพฤติกรรมความเสี่ยงต่างๆ สังเกตการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะระบบขับถ่าย ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี จัดสิ่งแวดล้อมให้มีสุขภาพที่เหมาะสม มีอากาศถ่ายเทสะดวก แสงสว่างพอเหมาะ มีความปลอดภัย พื้นต้องไม่ลื่น มีราวจับช่วยในการทรงตัว โดยเฉพาะสถานที่สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เช่นห้องน้ำ ห้องนอน หรือห้องครัวครับ โดยปัญหาที่พบบ่อยผู้สูงอายุได้แก่ นอนไม่หลับในเวลากลางคืน การกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดบ่อยๆ พลัดตกหกล้มได้ง่ายครับ หากดูแลไม่ดีพออาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ เช่นเกิดภาวะแทรกซ้อน และนอนติดเตียง การสับสนฉับพลันหรือดีลิเลียม ซึ่งอาจเกิดอันตรายในระยะยาวหรือถึงแก่ชีวิตได้นะครับ อที่สี่ก็คือออารมณ์ครับ ฝึกควบคุมอารมณ์ คุมความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ทำความรู้จักและเข้าใจตนเองถึงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามวัยที่เกิดขึ้น ปล่อยวางกับเรื่องต่างๆให้มากที่สุด ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ มองโลกในแง่บวก ทำจิตใจให้ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เครียด เพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีความสุขและมีสุขภาพครับ อสุดท้ายนะครับ ก็คือออดิเรกครับ สร้างคุณค่าให้ตนเองโดยการทำงานอดิเรกที่เหมาะสมนะครับ เช่น ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ เข้าวัดฟังธรรม เข้าร่วมชมรมต่างๆ หาโอกาสพบปะสังสรรค์กับผู้เพื่อนผู้สูงอายุในวัยเดียวกันเป็นครั้งคราวนะครับ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาคำแนะนำแก่ลูกหลาน และคนรอบข้าง ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่เหงา เกิดความอบอุ่น และรู้สึกถึงคุณค่าของตนเองได้ครับ ที่กล่าวไปแล้วเป็นการดูแลสุขผู้สูงอายุแบบองค์รวมนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอาหาร ออกกำลังกาย อนามัย อารมณ์ และอดิเรกครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเนื้อหาสาระเกี่ยวกับผู้สูงอายุและการดูแลแบบสุขภาพองค์รวมเนี่ย ก็จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยในการที่จะดูแลตัวเองถ้าเป็นผู้สูงอายุ หรือดูแลคนที่เรารัก ผู้ใหญ่ในครอบครัวเราที่อยู่ใกล้ชิดเราได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อหาสาระที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คงจะใกล้เวลาใกล้หมดลงแล้วนะครับ สุดท้ายครับขอฝากถึงท่านผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอช เอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอช เอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook พิมพ์คำว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ หากผู้ฟังมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรและเครื่องสำอาง สามารถสอบถามมาที่รายการได้นะครับ หรือไปที่ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ หรือโทรศัพท์ ส่งข้อความทาง Facebook ทางคณะเภสัชศาสตร์ได้ครับสำหรับวันนี้ผมผู้ช่วยอาจารย์อาจารย์คำลาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ